สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมนะคะ รถตู้สุดพรีเมียมนะคะ กับ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด Grand ค่ะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะคะ มาพร้อมกับรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีดำภายในดำนะคะ กระจังหน้าแนวนอนโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ด้านหน้าของเขามีเป็นตัวโลโก้โตโยต้าแบบนี้เนาะ ในส่วนของไฟหน้านะคะโฉบเฉี่ยวแบบนี้ค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดด้วยกันค่ะ รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็แม็กอลลอยของเขาขอบ สิบเจ็ด ออกโรงงานนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นอ่าเซ็นเซอร์แจ้งเตือนบอกลมยางด้วยนะคะ ในส่วนของตัวท็อปเนาะ อ่ามาต่อกันเลยนะคะ ที่กระจกของเขาเป็นโครเมียมนะคะ ด้านข้างจะมีอ่าเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้จะมีกล้องมาให้ในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่จะเปิดโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถนะคะ มาดูที่ภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในเดี๋ยวเราเริ่มกันจากที่ฝั่งประตูก่อนเลยเนาะ ประตูของเขานะคะเป็นแบบออโต้เนาะ มี central lock ให้นะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ ซ้ายขวาก็เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ตัวนี้ออกโรงงานเลยนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ ด้านบนคาดลายไม้นะคะ ตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับสายวางสายได้ แล้วก็สั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ มี cruise control ให้นะคะ แล้วก็เพิ่มมาเป็นตัวแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะคะ ในส่วนของตัวทางด้านเรือนไมล์ค่ะ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าอ่า ไม่อ่าไม่แล้วก็ตัวรถสีดำแบบนี้หายากนะคะ มีเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะสำหรับตัวแกรนในส่วนของตัวพรีเมียมกับตัว standard จะยังไม่มีนะคะ ลูกค้าตัวแอร์ออโต้แบบนี้นะคะ มีกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมาให้นะคะ ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านถามว่าสำหรับผู้หญิงขับยากไหมไม่ยากนะคะ ลูกค้าของหยกเป็น ผู้หญิงนะคะซื้อไว้ใช้รับลูกไปส่งโรงเรียนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวประตูของเขานะคะที่จับเป็นโครเมียมเนาะตัวนี้สามารถสไลด์นะคะได้จากตัวรถหรือว่าเป็นแผงครอบคลุมคอนโซลด้านหน้าได้เลยนะคะ ตัวรถของเขาก็จะได้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะแบบนี้เลยนะคะสองตัวคู่หน้านะคะจะได้เป็นนวดไฟฟ้านะคะแล้วก็หัวเบาะมิกกี้เมาส์ออกโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ลูกค้าตัวแกรนตัวท็อปสุดตารางนั่นเองนะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ ตัวด้วยกันนะคะฝาท้ายของเขาคันนี้ยังคงเป็นอ่าเดิมๆนะคะ standard ก็คืออ่าเป็น manual อยู่นั่นเองนะคะ ลูกค้าอ่าภายในของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคะ ในส่วนของตัวรถเนาะมีแอร์ราวให้รอบคันแบบนี้นะคะ แล้วก็เพดานเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือกำลังสนใจอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวแกรนนะคะ ลูกค้าเรามีโปรโมชั่นนะคะ เหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาททุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำภายในดำแบบนี้ หรือว่าสีขาวภายในดำนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวเบาะคือหรูหราแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคู่หน้าเนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถกันหน้างานได้นะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะหยกมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะคะแล้วก็ซื้อขายกับหยกโดยตรงไม่ผ่านนายหน้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ การันตีลูกค้าได้รับรถจริงนะคะ แล้วก็สนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ